โรงเรียนหนองทุ่มวิทยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยมีนักเรียนจำนวนทั้งหมด สองร้อยหนึ่ง คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งหมด สิบเจ็ด คน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการวีระนนท์ตะโกนอก คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี มีวินัย อนามัยเยี่ยม เปี่ยมน้ำใจ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม แนวทางในการดำเนินงานเพื่อยกระดับโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสามดาว ของโรงเรียนหนองทุ่มวิทยา มีแนวทางในการดำเนินงานตามเกณฑ์ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนมีการสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสามดาว สอง มีรายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ เอกสารประกอบระดับสามดาว สาม มีการดำเนินงานยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับสองดาว ครบทุกข้อ สี่ โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีที่ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนหนองทุ่มวิทยาได้มีการพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีอย่างต่อเนื่องคือ สร้างสรรค์คนดีด้วยดนตรีนาฏศิลป์ เพื่อใช้ในการดำเนินงานขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม สพฐ สู่นักเรียน และโรงเรียนตามคุณธรรมเป้าหมายสามประการ ความมีวินัย มีจิตอาสา ความพอเพียง ห้า โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ เช่นแผ่นพับ วารสาร หนังสือ และอื่นๆ หก โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน เจ็ด โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชน ด้านคุณธรรม แปด โครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ ซึ่งในการขับเคลื่อนการชั้นเรียนก็จะจัดตั้งแต่ระดับอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รายชั้นละหนึ่งโครงงาน เก้า นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการจัดกิจกรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สิบ นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรม ระดับต่างๆ สิบเอ็ด ครูมีผลงานและนำเสนอผล การจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สิบสอง ครูมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับโรงเรียนอื่น สิบสาม โรงเรียนมีการประเมินสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม สิบสี่ กลุ่มชุมนุม ชมรม ของนักเรียน ปฏิบัติกิจกรรม ขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรม